สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Sayrung อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินวัดมังกรนะคะ แล้วก็ Sayrung จะมาทำธุระที่เยาวราช โดยที่จะพาทุกคนไปเดินตลาดเยาวราช เพื่อหาซื้ออุปกรณ์ทำเต้าหู้ หรือเรียกว่าแม่พิมพ์พิมพ์เต้าหู้นะคะ ซึ่งเบื้องต้นเราก็จะมามาดูที่ข้อมูลทางออกตรงช่องนี้ที่เราจะออกก่อนนะคะ ทางออกถ้าเราจะไปถนนเยาวราชนะคะ เราจะต้องออกทางออกที่หนึ่งถนนแปลงนามเห็นไหม ถนนแปลงนาม แยกหมอมี โรงพยาบาลกวางซิวมูลนิธิ ศาลเจ้ากวางตุ้งนะคะ ถ้าเราออกทางออกที่หนึ่งนะอ่าแต่ถ้าเราจะไปทางออกที่สองก็จะเป็นซอยอิสรานุภาพ เป็นตลาดเล้งป้วยเอี้ยะ ตลาดเล่งป้วยเอี้ยะนะคะ เอ๊ะ หรือว่าเราจะไปตลาดเล่งป้วยเอี้ยะนะคะ ตลาดเล่งป้วยเอี้ยะแยกเสือป่านะคะ แล้วก็วัดเล่งเนอยี่ วัดคณิกาผล โรงพยาบาลกลาง แล้วก็มูลนิธิปอติ๊กตึง เอ๊ะ ตอนนี้คือเรากำลังสับสนว่า เราจะออกช่องไหน เดี๋ยวเราถามพี่เขยเราก่อน เพราะว่าพี่เขยเราเป็นคนมอบภารกิจ mission นี้ ให้เรามาซื้ออุปกรณ์เต้าหู้ เดี๋ยวเราโทรติดต่อพี่เขยก่อนว่า เราจะต้องไปตลาดเล่งป้วยเอี้ยะ หรือว่าไปที่ถนนเยาวราชนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวให้ดูช่องทางออกไว้ก่อนนะ ตอนนี้เรากำลังสับสนว่าเราจะออกช่องไหนค่ะ